ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหว คอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงที่
เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ
Zense Entertainment ด้วยนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะเกม
ของเกมตอนนี้เป็นพนักงานร้านกาแฟแล้วค่ะ ส่วนเขาก็ขับเป็นไรเดอร์ส่งอาหารใช่
ไรเดอร์ อ๋อ
ค่ะ
แล้วคุณเจอกันครั้งแรกที่โรงหนังจริงๆใช่ไหม
จริงค่ะ
ย้อนเหตุการณ์วันนั้นหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
คือตอนนั้นหนูอ่ะทำงานมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะทำมาก่อนเขาก็คือเป็นพนักงานขายตั๋วค่ะแล้วคือมีอยู่วันหนึ่งก็คือพนักงานทางด้านเก็บโรงอ่ะเขาคนขาดเอ่อทินนะคะเขามาสมัครงานอ่าแล้วก็เราก็เลยได้เจอกัน
ใครจีบใครก่อน
หนูค่ะหนูค่ะ
อุ้ย
หนูชอบเขาก่อนใช่แต่ตอนนั้นอ่ะคือหนูชอบเขาแต่ว่ายังไม่ได้คิดอะไรเพราะเราอ่ะมีแฟน
อ่าเราก็ไม่ธรรมดานะเราก็มีแฟนแล้วก็แอบมองพนักงานเก็บเราแล้วคือเรามีแฟนอยู่แล้วเราแอบชอบเขาแล้วมันไปเริ่มจีบกันได้ยังไง
เออก็ทำอะไรไม่ได้ เออ เดี๋ยวขอถามนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
คุณเกมปิ๊งในตัวคุณทิน
ไม่รู้อะค่ะเห็นหน้าเขาก็ชอบเลย
มันจะเป๊ะกันเนาะดูเรียบ่ดูอบอุ่น
ใช คือมองเขาแวบเดียวรู้สึกแบบเอออยากได้เอออยากได้
เออ
หรอแล้วกับแฟนเราอะ
ใช่ก็ชอบแต่ตอนนั้นก็คือเราเราก็รักแฟนเรามากอยู่นะตอนนั้นแต่คือแบบว่าช่วงหลังๆอะค่ะมีปัญหากันบ่อยแล้วเราอะเลิกกับเขาใช่
โสด
ใช่ตอนนั้นก็เลยเป็นโสดใช่แล้วคราวนี้ก็เลยแบบเออมีกินกินกินเลี้ยงกินเล่นอะไรกับน้องที่ทำงานเนี้ยค่ะแล้วคือความที่เขามาใหม่อะเออทีนมามากินมากินเลี้ยงกินอะไรกันไหมข้างล่างนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีมีน้องหลายคนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าจะมากินอ่ะเดี๋ยวไปช่วยเก็บโรง
อ่า
เออ
เออ
เออทั้งที่เราเลิกงานไปแล้วเราอยากช่วยเขาเพราะอยากให้เขามานั่งกินตอนนั้นค่ะ
อืม
ก็เลยขึ้นไปช่วยเขา
คุณทินคุณรู้ไหมฮะว่าเขาเขาแอบชอบเราอยู่
รู้ตัวไหมว่าคุณกำลัง
ก็ช่วงนั้นไม่รู้เพราะว่าเขาก็แบบเหมือนมาแซวเราเล่นๆแบบเหมือนเราแบบเหมือนที่ทำงานเดียวกันเราก็แบบคุยกันผมก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าตอนนั้นเขาก็มีแฟนแต่แบบเหมือนพักหลังเขาเหมือนน่าจะเลิกกับแฟนก็เริ่มก็เริ่มมาคุยกันใช่แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เริ่มรู้สึกก็คือเขาทักมาว่าแบบมากินไหมเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเก็บโรงพอทำงานเสร็จจะได้ลงมากินด้วยกันประมาณนั้นครับก็เริ่มรู้สึกตอนนั้น
คุยกับเรามากขึ้น พอเขารู้สึกนานแล้วเราจะเริ่มรู้สึกตอนนั้นว่าเออมาช่วยเก็บโลง
ใช่ใช่เราเราเรารู้สึกตอนนั้น
และในที่สุดพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงถึงแบบว่าได้มาคบกันฮะ
เราก็เริ่มคุยกันก่อนศึกษากันก่อนว่าเราอะชอบเขาจริงไหมเพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ครั้งแรกก็ได้ที่เรารู้สึกอ่าเราก็เลยเอ่อคุยกับเขาอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วเขาเป็นคนที่ entertain ดีมากเขาเขาทุกอย่างกับเราเขาคอยถามเขาคอยห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้เริ่มรู้สึกว่าอ่าคนนี้ใช่แล้วแล้วเราก็ถามเขาว่าเราโอเคกับเขาไหมเขารู้สึกยังไงเขาก็บอกว่าเคมีมันตรงกันโอเคมันคุยกันรู้เรื่องหนูก็เลยตกลงถามเขาว่า คบกันไหม แล้วเราก็เลยได้คบกัน
ตอนนี้คบกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็จะสามปีแล้วค่ะจะเข้าสามปีแล้ว
เคยมีช่วงเลิกกันไหม
มีค่ะ
เพราะอะไรตอนนั้น
ก็ทะเลาะกับเขาเรื่องงานบ้าน
งานบ้านเราไม่อยาก่ทำงานบ้าน
ใช ไม่หนูชอบทำรกกับเขาชอบเป็นคนเก็บ
เอา
อืม
เคมีเริ่มไม่เข้ากันแล้วตอนแรกคือเคมีเข้ากันก็ทำรก่ได้
ใช ใช
นี่ต้องดีใจ่นะที่มีคุณทินคอยเก็บให้
ใช
ใช่่
สุดท้ายเขาไปง้อหรือเรากลับมาเอง
เขาไม่ง้อค่ะแต่กลับมาเองกลับมาเอง
เออกลับทำไมถึงกลับมาวันนั้นกลับมายังไงด้วยเหตุการณ์อะไร
แล้วก็กลับมาเอง ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะค่ะ
อืม
ใช่เราก็เลยเลือกตัดสินใจกลับมาขอโทษเขาค่ะ
ตั้ง
อุปสรรคของทั้งคู่คืออย่างที่บอกว่าตอนนั้นพอโรงหนังปิดชีวิตเปลี่ยนคืออะไรคะ
ตอนแรกก็คือเราใช้ชีวิตกันปกติไม่ได้คิดว่าจะเจอเหตุการณ์โควิดระบาด เราก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นธรรมดาพี่ทำงานเก็บเงินเพื่อจะสร้างตัวเพราะเรามองอนาคตกันไว้ อ่าแต่พอเกิดเหตุการณ์โควิดปุ๊บ ทุกอย่างมันก็คือล้มหมด ค่าบ้านค่ารถที่เราไปซื้อมาเนี่ยพี่ อาจจะค่ากินเนี่ยครับ ก็เลยมาช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้รอดจากเหตุการณ์นี้ ใช่ก็เลยได้มาขับ
ค่ะ
Delivery
อ๋อ
ปัจจุบันคือสถานะการเงินดีขึ้นแล้วไหมคะ
ก็ดีขึ้นครับพี่เพราะว่า
ก็คืออยู่ได้เนาะเราไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ใช่ครับ เพราะมันมันมันก็ต้องปรับตัว ครับ
ค่ะคบมาสามปีแล้วเกมมีอะไรอยากจะบอกกับคุณทินบ้างคะ
อืม
ก็อยากจะบอกเขาอะค่ะว่าขอบคุณที่ผ่านมาที่คอยดูแลแล้วก็ช่วยกันผ่านอุปสรรคตรงนั้นต่อให้จะเกิด วิกฤต อะไรยังไงเราก็ยังช่วยกันจับมือกัน แล้วก็ช่วยกันต่อไปค่ะ
ค่ะทินล่ะทินมีอะไรอยากบอกเกมบ้าง
อืมคุณทินล่ะฮะ
ก็ก็ขอบคุณครับที่รับในเรื่องที่แบบ เราอาจจะงี่เง่า ในบางครั้งเราอาจจะอารมณ์ร้อนใส่เขา หรือบางครั้งเราอาจจะไม่สนใจเขาเนี่ยครับก็ขอบคุณที่ทนกันมาแล้วก็ ลุยอุปสรรคกันมามากมายใช่จนมาถึงทุกวันนี้ ก็ก็ไม่คิดว่าจะคนนี้จะทนกับเราได้
รักไหมคะ
ก็รักนะพี่ก็ผ่านมาขนาดนี้
อ่า เออ
ใช่
เออ
เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ เชิญค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.